สบายดี
สบายดี
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
เขาพัดมาแล้ว
ก่อนอื่นที่ไปรับฟังรับชมคลิปดีๆจากช่องแม่น้องปาน ชาแนล ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อทุกคน
แล้วก็ซ่องดีมด้าสาวน้อยลองสารด้วยนะคะทุกคน
แม่และช่องกุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองสารนะทุกคนเพื่อเป็นแรงจิตแรงใจให้สามคนพวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคน
นี่
ก่อนอื่นนี้เนาะแม่น้องปานก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าสู่ฟังเนาะแล้วก็เป็นที่น่าพอใจหลายๆนะทุกคน
นะข้าวผัดมาส่ง โอ้ยนี่ข้าวผัด
เพราะว่า
เจ้าแน่
มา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 
มีผู้ใหญ่เงินมาแต่ทางประเทศไทยเนาะเพื่อมาสนับสนุน
เปล่า
เนาะแม่น้องปานให้เอาเพิ่นฝากเงินมาให้แม่น้องปานท่านเอาเงินนั้นไปซื้อขนมเลี้ยงเด็กน้อยที่อยู่โรงเรียนอยู่บ้านพลม่วงของพวกเราเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่โรงเรียนบ้านพวกเราหั่นน่ะบ่มีอันนั้นเนาะทุกคน
แม่เพิ่นปิดเนาะ
เพิ่นบ่มีครูสอนและอีกอย่างนักเรียนก็มีจำนวนน้อยคนสินะทุกคนก็เลยว่า
บ่มีเด็กน้อย
เพิ่นก็บอกแม่น้องปานว่าให้เอาเงินนั้นไปซื้อขนมให้เด็กน้อยแล้วก็บังเอิญว่าบ่มีเด็กน้อยอยู่เขาเรียนอยู่บ้านหันแล้วก็
มา
เอามาให้ลูกๆให้อัน
ให้เด็กน้อย
<laughs> น้องๆให้ลูกๆหลานๆกินเนาะซึ่งว่ามาเลี้ยงข้าวเป็นข้าวผัดและกับประเภทต่ำเนาะทุกคน
แม่
หอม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 
ก่อนอื่นก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้แม่น้องปานเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเนาะทุกคนมาแตกเป็นเงินลาวก็ได้แม่น้องปานแตกมา
ขอขอบใจเด้ อ แอน
โอ้ได้เสื้อ
ได้ หนึ่งแสนเก้าสิบห้าพันเนาะทุกคน
โอ้
เป็นเงินบาทกับห้าร้อยบาทเนาะทุกคนฉะนั้นแม่น้องปานก็บ่ได้รอซ่าอย่างหลายเลยก็จะพาให้ลูกๆหลานๆกินข้าวเนาะเพราะว่า
ลานมากิน นะ
เป็นเวลาเลิกโรงเรียนมาตอนพักเที่ยงเนาะทุกคนก็เลยว่าพามากินข้าวเนาะทุกคน
นี่กุ้ง ปลาตะกุ้ง
ดีใจบ่
ดีใจ
จ้าดีใจเนาะก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้
ใจ
เข้าใจเด้อ
อที่
ใช่
สนับสนุนแม่น้องปานเนาะแล้วก็ให้ความยื่นมือช่วยเหลือแม่น้องปานแล้วก็มีจิตใจส่วนบุญส่วนกุศลเนาะเห็นเด็กมีคุณค่าแล้วก็มีมีอย่าง
มีใจเมตตาอุ้มลูกหลาน
อืม แม่มีใจบุญใจกุศลเนาะ
แม่น
ยังเห็นเด็กมีอนาคตในภายหน้าเนาะมีอนาคต
อันนี้ก็หาแต่เลิกโรงเรียนมาตอนสวย่เนาะ
แม น
ไปลงมือ
จังไดก็ไปไป
เพิ่นเพิ่นก็ดีใจก็เห็นว่า
ลงลงลง
เออ เห็นลูกๆหลานๆเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากมาให้ว่าหลานบัดนี้เพิ่นเห็นว่าโอ้อันถ้าบ่ได้ไปซื้อขนมให้เด็กน้อย
เลย
แล้วก็เอาไปซื้อของอยู่ของกิน ไปเฮ็ดคลิปกับอันน้องๆที่ว่าเคยไปกินข้าวอยู่เที่ยงหะเที่ยงนาเที่ยงให้
เลย หึ อืมเสียงให้ใช่ไหม
แม่นเพิ่นว่าเออกลับไปเฮ็ดกินเพิ่นว่าซิก็เลยว่า เออ ก็เลยชวนมาเนาะ
ขาดได้สา
มื้อนั้น แม่นคาดนั่นน้องน้ำสาเนาะเพราะว่าน้ำสาเพิ่นซอกบ่เห็นเพิ่นน่าจะเพิ่นไปทางใด
นี่มีทุกคนมาน้องดีสกินเยอะอืม
บ่เห็นกัน
หิวข้าว
มาเด้อกินข้าว
ครับ
ตอนนี้นะ
นำกันเด้อทุกคนเด้อ
อืมจะบอกตอนไปเถียงคือก็ได้ไป
มาเด้ อ
บ่ได้ไป เนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นสวเพิ่นว่าที่
เออไป
เป็นไง
แรกเพิ่นเอาแห่นมาซื้อขนม
อืมไป เอาไม่ได้ไปเด้
กับบ่ได้โรงเรียนเฮาเพิ่นบ่เปิดเนาะ
ไป บ่ได้ไป
บอยไปพริกก็
อืม
น้ำตาลนะ แต่น้ำตาล
น้ำพริกเนาะยังน้ำพริกกับน้ำซาบ่ได้มาเนาะ
ซอกบ่เห็นเนาะ
อืม ซอกบ่เห็น
แล้วก็บ่ได้มา อืม
เอาไว้โอกาสหน้าแล้วจังสิส่วนสองคนนั้นมากินนำอีกเนาะทุกคน
แบบ
ถ้ามีถ้าผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์
ข้าวผัดแซ่บๆเลยทุกคน
อันนี้เงียบไปข้างหน้านิดนึงบ่
อืมอืมยับเข้าไป
มันบ่เห็นดี
นะอืม
อืม
อืม
จับมันจับให้จับปอมได้ แซ่บแห้งเนาะ เห็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นใจบุญใจกุศล
โอ้นี่แรงนี่ไปสิ่ง
เอาไว้มีโอกาสเนาะทุกคนนะแม่น้องปานกะสิบอกรายงานผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพราะผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่า
อืม อืม
ให้ไปรีวิวโรงเรียน บ้านพลม่วงเนาะทุกคน
ไม่ได้แม่น้องปาน
เดี๋ยวมื้อหน้าแม่น้องปานสิไปรีวิวให้เบิ่งเด้อ
ที่บริษัทยาวโพด
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปรีวิวโรงเรียน
หน่อย
พร้อมกับซื้อขนมไปให้เด็กน้อยนะ
อืม
แล้วบังเอิญว่าโรงเรียนเฮาบ่มี
เด็กน้อย
นักเรียนเรียนอยู่หั่นแล้วก็เลยบ่ได้ไป และ เฮาก็บอกเพิ่นว่า บอกตามความจริงหั่นแหละเนาะว่าบ่มีนักเรียนเรียนอยู่หั่นสิ แล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปเพิ่นก็บอกว่าแนะนำมา ซื้อข้าวซื้อหยังให้ เฮานี่กิน
อืม
อืมถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า
บรรยากาศแบบอบอุ่นเนาะ
แม่น
ปลาครับ คือบอลเดียวเลย
แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกให้เฮาระบุชื่อเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ให้ระบุชื่อหั้นนะ
นี่กุ้ง ไปกินตัวหนึ่ง
บ่ให้น้องวะเนี่ย
อืมแซ่บดูเนาะ
แซ่บดีกว่า อืม มันนี่อยากกินข้าว
เนี่ย
เพราะว่าเสียงได้ใช้สมาธิหลาย
แม่นตอนนี้ก็เป็นตอนพักเที่ยงนะทุกคน ก็ออกมากินข้าวเที่ยง
ทุกคนตอนแรกน้องดาบอยไปแล้วจานป้อมขึ้นละ
อ๋อเธอป้อมสอนของดาวอ่ะ
หน่อย
แม่น
อืม
กินข้าวแล้วอย่าลืมกินตำเด้อ
อืมกินดู
ตอนนี้หิวข้าวแห้ง
อ๋อ
กินข้าวก่อนเหรอ
กุ้งอันนี้ก็มีแต่นวดมันอ้างน้ำลายอยู่ตลอด
เนาะ
อืม
นะ มันนวดเหรอ
จับขึ้นมาอีก
เลย
ว่าจะมือเลยสิ
เฮ้ยได้กุ้งก็กิ๊กเอาไหม
แองตัวซ้ำนี้น่ะ
นี่อยู่ไหนนะ
นั่นน่ะอืม เออ
ให้คิด
นี่กิ๊ก
อันนี้คือน้ำแกง
เดี๋ยว
ตึงกึ่งตึงหนึ่งละ
อืมแบบ
ทำแม่ต้องปาดปะอืม
มา
ให้หัว
มักหัว
จาก
เข้มเย็นน้ำให้แน่ เผ็ด
บ่พอดีกินเนาะ
พร้อมกันเลยสปอว่าผู้ดูซีแอปแล้วแอปเด้อ
นับเปียกก่อน
มันแกง
น้องดีมเห็นหน้าครึ่งหนึ่ง
ว่าแหละอยู่แล้ว
น้ำแกงเหรอ
น้ำแกงกินกับข้าวผัด
ใช่ข้าวผัดกินแล้ว
อืมอืม
แซ่บบ่
แซ่บ
น้องปาดกับน้องเป่าบุมาเพราะว่าไปเหียนเนาะ
แม่
เพิ่นเหียนหมดมือเนี่ยเหียน
คุณ
ข้าวเปียกก็แซ่บ
เมื่อกี้สปอมได้ตัดออกละ
เป็นยัง ตัดออกมา
มีน้ำกินบ่พี่
อืม
ไม่กินเอ้ยอยู่ข้างหลัง
เอาเนี่ย
โอเคแป๊บนึงมันก้อน
บ่แม่นสิได้ไปนั่งไฮว่ะ
เป็นอย่างเผ็ดปะ
อู้เผ็ด ช่วงนี้เป็นอย่างบ่ฮู้แหละบ่มักบ่สู้มักกินเผ็ด เอ้ยบ่แม่นกินเผ็ดบ่ได้บ่แม่นบ่มัก ตอนนั้นนะกินเผ็ดเก่ง กินอยู่เผ็ดเนี่ยบ่สู้กินได้อะ มากินเอาจอกมา เดี๋ยวนะค่ะ
น้องกองเหรอ
มันกองมันละลายหมดแล้ว
พอแล้ว
กินน้ำทุกคน
เอามันกินได้
อืมเจอกุ้งเจอกุ้ง กุ้งเพิ่นเสื่องอยู่ไหนนี่เนาะ
อืมเพิ่นตักไปแล้วไปบังเอิญเจอ
เออว่าเพิ่นเพิ่นงอมใส่จอกอยู่เนาะเอ้ยใส่ถ้วย อืม
เผ็ดขนาด
อืม
เผ็ด
เป็นน้ำตาล
เลยเผ็ดเอา เออนะ
เพื่อนก็มีกุ้งเหรอตัวนะ
บอก
ไม่ใช่กูบ่
ทุกคน
มีแค่สองตัว
ก่อนที่จะกินอาหารดีๆแบบนี้ก็ย้อนมีผู้ใหญ่ใจบุญนะทุกคน
อืม
เพิ่นอยู่ประเทศไทยเด้อผู้ใหญ่ใจบุญ
ส่วนหลายก็บ่ได้กินเนาะอาหารมี เขามีแต่แบบเว็บซีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีอันต่างๆเนาะเพิ่นส่งมาก็ได้ค่อยได้กิน
แม่น แม่น
ไม่ใช่ของดีกว่า
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ประเทศไทยพุ่นเนาะ เพิ่นว่ามีโอกาสเพิ่นสิมาเที่ยวประเทศลาวเพิ่นว่า
โอ้มาเด้อยินดีต้อนรับเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้โควิดหลาย อืม
แม่น โควิดแล้วก็เดินทางก็สะดวกหั้นเนาะ
แม่น โอ้ทุกคน เก่งขนาดหมดไปชามนึง จานนึงแล้วเนาะแต่หมดไปถาดนึงแล้ว อืม ถาดที่สอง
น้องยิมก็ยังว่าอยากไปวิ่งไทยแต่บ่รู้ว่าจะไปอะไรฮะ
เอาไว้มีโอกาสเราจะพากันไป
ถ้าไปสิไปหาไอ้ทุกคนเลย
เนาะ
อืม
ไปนำกันไปอยู่ไสก็ไปอยู่นำกันเนาะ
ท้ายนี้นะทุกคนเราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อก่อนอื่นนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะซึ่งว่าได้มา
ใจแล้วไทย
อุปถัมภ์ พวกลูกทุกคนเนาะให้เห็นได้อยู่ดีกินดีเนาะได้กินดีของดีๆเนาะทุกคน ซึ่งว่าข้าวผัดนี่ก็โอ้ยดนๆจึงได้มากินเทื่อนึงเนาะอันนี้สถานที่นี่ก็คือว่าอยู่สวนภูทองเนาะทุกคน
สวนภูทอง
มันเป็นสถานที่เพิ่นก็ตั้งอยู่เมืองล้องชานเฮานี่เองเนาะทุกคน แล้วก็ใกล้โรงเรียนจากโรงเรียนของพวกเฮาเนาะ
แม่น ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
แม่นบ่อนคนที่มา มาลิ้นมาซื่นมาสมเนาะอยู่บ่อนนี้เป็นพ่อนบ่อนบ่อนผ่อนคลายอารมณ์ทุกคน
แม่นเพราะว่ามีอันต้นไม้อ้อมตัวแล้วก็
แม่นมันมี แม่น
บรรยากาศก็ดีเนาะเย็นดี
แม่น โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องป่านและลูกๆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องป่าน
แม่น
ชาแนล แล้วก็ช่องกุ๊กกิ๊กสาว
แล้วก็ซ่อง
สาวน้อยร้อง
น้อยลองซาน
แล้วก็ซ่อง
ซาน
ต้องดิมนะ
ดิมดาสาวน้อยลองสารด้วยนะคะทุกคนจังไดก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอเคเนาะ อย่าลืมเด้อฝากทุกคนเด้ออย่าลืมไปกดกระดิ่งให้แต่ละคนด้วยเด้อ
โอ้ย
อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
ใจหลายๆเด้อ